ຫຼາຍພັນປີມາແລ້ວ ມີເມືອງໜຶ່ງຊື່ວ່າເມືອງພາລານະສີ ເມືອງພາລານະສີເປັນເມືອງທີ່ກວ້າງໃຫຍ່ ສວຍງາມ ໂອບອ້ອມໄປດ້ວຍພູຜາປ່າໄມ້
ເມືອງພາລານະສີນີ້ ແມ່ນພະຍາສຸລິວົງເປັນຜູ້ປົກຄອງບ້ານເມືອງ ມີມະເຫສີຊື່ວ່ານາງກາລະທອນ.
อืม โอ้ เฮ็ดแนวใดน้อ อืม
ถวายบังคมเสด็จอ้าย
โอ้ เจริญพรเถอะน้อง
อ้ายมีเรื่องอีหยังบ่ฮึ จึงฮ้องน้องออกมาหาล่ะ
อืม นี่นะน้อง พวกเราอยู่กินนำกันมานี่ได้หลายฟ้าหลายปีแล้ว เฮ็ดจั่งใดพวกเราจึงจะได้ลูกได้เต้าเพื่อมาสืบหน่อแทนแนวพวกเราหือ
เออ หรือว่า หรือว่าพระองค์อ้ายจะเอาอีกผู้หนึ่งบ่
ห่วย เอาอิหยังละอีกคนหนึ่งน้องเหรอ
ตายบ่ฮู้แท้ๆหวา
บ่แล้ว
ก็เอาเมียเพิ่มอีกผู้หนึ่งซั่นตั่ว
โอ้ บ่ได้บ่ได้น้อง เอาเมียสองฮีตคองประเพณีพวกเราเสียหมดละบ่
เออ คันซั้นน้องคิดว่าฮ้องพวกเสนาอามาตย์หลายๆคนออกมาปรึกษากันเบิ่งสิดีบ่ฮึอ้าย
อืมอืมก็ดีได้ละเนาะ กะซั่นอ้ายสิเอิ้นพวกเสนาอามาตย์ออกมาเดี๋ยวนี้ละ พวกเสนาอามาตย์ทั้งหลายเอ้ย ออกมาหาเฮาได้ดู
โดย พวกข้าน้อยมาหมดแล้ว
พวกข้าน้อยมาหมดแล้ว
เออ ดีหลายดีหลายมาครบหน้าครบตาหมดเนาะ อืม มื้อนี้เฮาได้เอิ้นเอาพวกท่านมาปรึกษาช่วย
มีเรื่องอันใดเนาะขน้อย
อืม เงินคำทรัพย์สมบัติพวกเฮาสองผัวเมียแม่นมีเพียงพอหมดแล้ว แต่พวกเฮายังขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ขาดสิ่งใดน้อ พวกข้าน้อยจะขานอาสาไปนำเอามาให้พระองค์ให้ได้
อืม ขอบใจที่พวกท่านยังซื่อสัตย์ต่อเฮา สิ่งที่เฮายังขาดอยู่ทุกมื้อนี้ก็แม่นเรื่องเฮาเองบ่มีลูก
หึ
พวกท่านลองคิดช่วยเฮาเบิ่งได้ดู จะแก้ไขด้วยวิธีใดน้อ
ว่าเฮาสิได้ได้ล่ะหึ
จักแล้วข้อยก็คิดอยู่นี่เจ้าเด้
ก็อย่างว่านี่แล้วข้อยก็คิดบ่ออกคันนี้
อุ้ยมีแต่ไปหาผู้ฤาษีหั่นล่ะจะว่าบ่
หึ แม่นหยังเกาะเสนาฤาษีซั่นวะ เพิ่นอยู่แห่งใดล่ะ อยู่ไกลนี่แท้วะ
พวกข้าน้อยก็บ่ฮู้คักได้ยินแต่เพิ่นว่าอยู่ป่าหิมพานต์พุ่นเด้
โอ้ ดีดีดี คันซั่นบ่เป็นหยัง ให้พวกท่านจงรักษาบ้านรักษาเมืองแทนเฮาชั่วคราวเด้อ
โดย
โดย
เฮาจะออกเดินทางไปหาฤาษี เอาเอิ้นเสนาเอามามานิกาบออกมาหาเฮาเดี๋ยวนี้ไว้
โดยขน้อย เสนามาเอามาเอามาไว้
โดยข้าน้อย
ອ້າຍຈົ່ງໄປດີມາດີເດີ້ ຖະໜອມທອມສຸຂະພາບຂອງອ້າຍແດ່
ອືມ ບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງດອກນ້ອງ ຄວາມຫວັງຂອງພວກເຮົາແມ່ນຢູ່ນຳฤาษี อาจจะฟ้าวไปแล้วก็จะฟ้าวมาด้วยล่ะ มานี่พามามานี่กะเด้อ ข่อยจะโดดขึ้นหลังเจ้าเด้อ ฮึบ เออ เฮาไปก่อนเด้อ
ขอให้พระองค์จงโชคดี
โอ้ เฮานี่แม่นฤาษีนารอด บำเพ็ญภาวนาอยู่ป่าหิมพานต์แห่งนี้ มาได้หลายฟ้าหลายปีแล้ว จนเฒ่าแก่สลา หัวกะสั่นงอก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 อยู่ มื้อนี้ก็บ่มีหยัง จะไปภาวนาจำศีลตามเคยหั่นละ เว้าแล้วก็จะไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้ คือสิแม่นนี่ล่ะ ท้าวมามณิกาเอาหยุดนี่ล่ะซะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะ
เออเอาข่อยสิลงจากหลังเจ้าเด้อ อื้อหือ เอาให้เจ้าเข้าไปกินหญ้าอยู่ในป่าหิมพานต์พุทธาข่อยเด้อ
ภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะ
โอ้ คือสิแม่นนี่คักๆ เพราะว่าได้ยินเสียงภาวนาเพิ่น บ่ได้ต้องเอิ้นเพิ่นลองเบิ่งก่อน ฤาษีเอ้ยฤาษี
เฮ้นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตเฮ้นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ แห่งภาวนาพี่บ่ได้ยินมอดห้องอีกเลยบ่นะ ฤาษี เอ้า บ่ได้ยินบ่จักนี่นะ แหงห้องแฮงแฮงขึ้น บ่ได้ต้องย่างเข้าไปหาเพิ่นก่อน ฤาษี
ว้ายว้าย
<laughs> โอ้ อันนี้แม่นพอฤาษีนะรอดบ่นี่เนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ คือหนวดยาวแท้พอฤาษี
ว้ายบ่ทันได้ไปซื้อมีดมาแถเทื่อเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
พอออกมีจุดประสงค์แนวใดน้อจึงเดินดงด้านป่ามาฮอดพี่น้อง
โอ้ย ลูกนี่ก็แม่นพญาเมืองพาราณสีพุ่นนะ อยู่กินน้ำเมียได้หลายฟ้าหลายปีแล้ว แล้วบ่มีลูก จึงอยากให้พ่อฤาษีช่วยเฮ็ดแนวใดพวกลูกจึงจะมีผู้สืบนอแทนแนวซะนะ
ว้ายสร้างเว้าแท้เนาะ เอ้า คันสั้นพักอยู่น้ำพอจักสองสามวันก็เนาะ
โอ้ สองสามวันว่าพ่อฤาษี
เออ แม่อันพอจะเข้าสารเข้ายามเมืองไห
โอ้ เอาคันเส้นก็เอารถแล้วพ่อฤาษี หัวโอ้ฤาษี
เฮ้ย
เฮ็ดหยังกันยำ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 อยู่หั่นนะ
ห้วยก็เข้าสารเข้ายานเบิ่งให้หั่นล่ะนี่นะ
โอ้เข้าสารเข้ายานซะบ่ยำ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 หั่นนะ
แม่นแล้ว
โอ้เอาเอาโตเส้นนะพ่อ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เห็นหยังพ่อ
ห้วยความหวังของเจ้าใกล้จะมาฮอดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้ให้เจ้ากลับเมื่อบ้านเมื่อเมือง แล้วเมื่อสีเทียนเวียนหัว
โอ้สีเทียนเวียนหัวซะพ่อฤาษี
แม่นแล้ว เด็ดดอกไม้ไหว้พระเจ้าทุกๆมื้อเด้อ
อืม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 
แล้วให้เจ้าพักผ่อนหลายๆแม่นแล้วกินมักไม้สดหลายๆแม่นแล้วกับผักสดหลายๆเด้อลูก
โอ้พักผ่อนหลายๆเนาะพ่อฤาษีเนาะ กินมักไม้สดหลายๆ โอ้ผักสดหลายๆนะพ่อโอ้
แม่นแล้ว
ขอบมุกขอบใจเด้อพ่อฤาษีเด้อคันซั่นลูกจะเฝ้าเมื่อปฏิบัติตามพ่อฤาษีสั่งทุกแนวล่ะบอกแล้วลูกก็จะไปเดี๋ยวนี้เด้หัวโอ้เอิ้นมามานี่กราบออกมาก่อนถ้ามามานี่กราบเอ้ย โอ้มาแล้วอายุอยู่นี่เอาเด้อคอยสิขึ้นหลังอยู่เด้ออึ๊บเออพ่อฤาษีเอ้ยลูกไปก่อนเด้อ
จงโชคดีหลายๆเด้อลูก
โอ้ เฮานี่แล้วแม่นพญาครุฑ ปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้ ว่าแล้วก็จะไปรักษานอนเฝ้าด่านซะก่อน อืมเอาวอนนี้ละ โอ้ย
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขี่ม้าแนวใดเบิ่งได้แม่
โอ้ยเขาบ่เห็นเขาบ่เห็นขอโทษขอโทษเขา
โอ้ย บ่เห็นแนวใดจึงมาเหยียบเฮาฮึ
เอาบ่แม่นเขาเหยียบตัวนะเข้ามามานี่กราบพุ่นน่ะเหยียบตัวนะ
โอ้โตแม่นไผจึงสามารถบุกเข้ามาด่านเมืองเฮาได้เหรอ
โอ้ยเขาขอโทษน้ำตัวเด้อเท่าเด้อเขาเราบ่ได้เจตนานะนี่นะเขาเฝ้ามาหาเมียเขาเฝ้าหลายได้นี่ไหน
ห่วย ลงบ่ลงก็อย่าโตทำความเสียหายขึ้นแนวนี้มันต้องได้ร้องดีกัน
โอ้ยความเสียหายเขาจะเสียให้ตัวหมดนะทีนี้นะ
บ่เอา
เอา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 
โห เก่งทอกันเว้ย
โอ้ตัวก็เก่งขึ้นกันเนาะ
เฮ้ยอาจารย์โตแม่นไผ
โอ้ยอาจารย์เขาก็ฤาษีน่ารอดหันแล้ว
เฮ้อหากว่าอยู่ขัดสั้นพวกเฮามาเป็นเสี่ยวกันเนาะ
ห่วยเสียวก็เสียวละบ่
ผูกแน่นความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เออ
ถ้าภัยตกทุกข์ได้ยาก ต้องช่วยเหลือกัน
เออเอาเห็นดีเท่าฮันสั้นแต่ก่อนอื่นหมดตัวต้องบอกเส้นทางให้เฮาเมื่อกลับเมื่อบ้านเมื่อเมืองเมื่อหาเมียเฮาก่อนได้
เฮ้ยบ่ยากโตไปซื่อๆนี่
เออ
ฮอดสี่แยกให้โตเลี้ยวซ้ายเด้อ
เลี้ยวซ้ายอีกวะนี่
เอออย่าหลงอย่าลืมอีกเด้อ
เออเอาฮันสั้นเฮาสิไปก่อนได้ดิเฮามามานี่กลับมานี่ไว้ เอออ้าวเขาขึ้นหลังมาแล้วเด้อ ไปเขาไปก็เด้อเสี่ยว
โชคดีนะเสี่ยว
โอ้หยุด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 ทำมาไม่ได้กลับโอ้ยเว้นตายกูบ่นี่นะลืมอีกแล้วเด้นี่จังแม่มันฮอดใส่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยพญาขุดบอกให้ไปทางใดเนาะโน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 บัดนี้เนาะนี่มาฮอดทางสี่แยกเลยนี่นะว่าคือว่าเราบอกไปซ้ายบ่หรือว่าไปขวาเนาะนี่ล่ะเข้ามาบรรยากาศนี่ขี่ม้าหลายตกกลุ่มหลายแล้วลืมบ่จื้อซ้ำนี่โอ้ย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 พ่อพระอินทร์พ่อพรหมเอ้ยพญาแถนเอ้ยช่วยบอกผู้ข้าได้ทอนลืมบ่อีกแล้วเด้นี่นะ
แม่นเจ้าจมเจ้าว่าหยังท้าวสุริวงศ์
หึ โอ้พ่อพระอินทร์ว่านโอ้ยพ่อพระอินทร์เอ้ยช่วยลูกได้ทอนลูกหลงทางนี่นะลูกเป้ามาหาเมียโพดหลงไปทั่วที่ทั่วแดนนั่นนี่นะ
บ่ยากบ่ยากให้เจ้าไปทางซ้ายมือเด้อ
ซ้ายมือบอก
ไปซื่อๆแล้วเจ้าจะฮอดเมืองของเจ้าโลด
โอ้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อพ่อพระอินทร์เด้อมาเข้ามามานี่กราบมานี่คอยสิขึ้นหลังเจ้าอึ๊บเออขอบใจเด้อพ่อพระอินทร์เด้อลูกไปก่อนเด้อ
เออโชคดีให้เจ้าได้ลูกผู้ชายเด้อ
ไปนะพอพญามาแล้ว เป็นแนวใดพญาผู้ฤาษีเพิ่นว่าแนวใด
โอ้พวกเจ้าบ่ต้องถามมีอย่างหลายพวกเจ้าจงไปเกี่ยมธูปเทียนดอกไม้ออกไม้เฮาเดี๋ยวนี้ไว้
โดยข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ละ
เออพวกนางสนมพวกอ่าให้พวกเจ้าจงไปเอิ้นเอามเหสีเฮาออกมาเดี๋ยวนี้
โดยพวกข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
พวกข้าน้อยมาหมดแล้ว
โอ้ดีหลายดีหลายมาพวกเฮาจงพร้อมพากันไปเสี่ยงซีและขอพรจากพระเจ้าใหญ่ยวัดพ้น
โฮโฮ
เฮ้เฮ้
ຫຼັງຈາກນັ້ນ พญาສຸລິວົງພ້ອມດ້ວຍມະເຫສີ ເສນາອາມາດອອກເດີນທາງໄປທີ່ວັດ ເພື່ອຖວາຍທູບທຽນ ຂໍພອນ ຂໍລູກຕໍ່ໜ້າພະເຈົ້າໃຫຍ່ຢູ່ທີ່ວັດ
ເມື່ອຕົກຕອນກາງຄືນມາ ນາງກາລະທອນເມຍຂອງພະຍາສຸລິວົງກໍໄດ້ຝັນວ່າ ມີລູກແກ້ວລົງມາຈາກເທິງຟ້າ ຕົກລົງໃສ່ຫໍໂຮງຂອງຕົນ ນາງຈຶ່ງສະດຸ້ງຕື່ນ ແລະປຸກຜົວເພື່ອແກ້ຄວາມຝັນໃຫ້ຟັງ ຜູ້ເປັນຜົວຈຶ່ງອະທິບາຍວ່າ
ນີ້ແຫຼະ ພວກເຮົາຈະໄດ້ລູກ
ຢູ່ຕໍ່ມານາງກາລະທອນຈຶ່ງໄດ້ຕັ້ງທ້ອງ ເມື່ອຮອດກຳນົດເວລາ ນາງຈຶ່ງໄດ້ປະສູດລູກອອກມາເປັນລູກຜູ້ຊາຍ ຊື່ວ່າທ້າວ KALAKET.
ຖວາຍບັງຄົມສະເດັດອ້າຍ
ອືມ ນ້ອງອອກມານີ້ກໍດີແລ້ວ ອ້າຍຢາກປຶກສາເລື່ອງການຮຽນຂອງລູກ KALAKET ພວກເຮົາວ່າຈະເຮັດແນວໃດ ອ້າຍຄິດວ່າຈະສົ່ງໄປຮຽນນຳລືສີນາລອດ ສຳຜັດຄິດຮອດລູກ ຢ້ານລູກຕົກທຸກໄດ້ຍາກຊັ້ນນາ
ນ້ອງກໍອຸກໃຈຢູ່ ຍ້ອນພວກເຮົາເອົາໃຈລູກຫຼາຍໂພດ
ອືມ
ທຸກມື້ທຸກວັນນີ້ລູກເຮົາເອົາແຕ່ຫຼິ້ນເປັນສ່ວນຫຼາຍ ການຮຽນຫຼຸດນ້ອຍຖອຍລົງ
ອືມ ເອົາ ຄັນຊັ້ນໃຫ້ນ້ອງເອີ້ນເອົາລູກອອກມາຫາອ້າຍດູ ໄປ
KALAKET ເອີຍ ອອກມາຫາພໍ່ແດ່
ຖວາຍບັງຄົມສະເດັດພໍ່
ເອີ ຈະເລີນພອນເຖາະລູກ
ສະເດັດພໍ່ເອີ້ນລູກມາຫາມີຈຸດປະສົງຫຍັງນໍ
ອືມ ນີ້ລູກເອີຍ ການຮຽນຂອງລູກຫັ້ນໄດ້ກ້າວໜ້າໄປຮອດໃສແລ້ວ
ໂອ້ ລູກວ່າຮຽນໜັງສືມັນຍາກໂພດ
ຫືມ
ລູກເລີຍເອົາແຕ່ຫຼິ້ນເປັນໃຫຍ່ມັນງ່າຍກວ່າຊັ້ນນາ
ເຊົາ ຕອນນີ້ລູກຮູ້ບໍ່ ລູກຫັ້ນໄດ້ໃຫຍ່ກ້າໜ້າບານ ອາຍຸສິບເຈັດ ສິບແປດປີແລ້ວເດ້ ລູກຄວນຮູ້ຄຸນຄ່າຂອງການຮຽນ ການສຶກສາ ວິຊາອາຄົມ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ລູກຫັ້ນເປັນຄົນກ້າຫານ ສະຫຼາດ ແລ້ວກໍລູກຈະປາບແພ້ຂ້າເສິກສັດຕູໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເດ້
ຖ້າຫາກລູກມົວເມົາເອົາແຕ່ຫຼິ້ນເປັນ ເອົາແຕ່ຫຼິ້ນແຕ່ກິນເປັນໃຫຍ່ ຈັກໜ້ອຍລູກຈະກາຍເປັນຄົນໂງ່ຈ້າລ້າຫຼັງໄດ໋ລູກເອີຍ
ກໍຈະມີໝູ່ໄປຮຽນນຳລູກບໍ່ສະເດັດພໍ່
หืมไปผู้เดียวซั่นตัว
ໂອ້ຍ ຜີຊິບໍ່ຫຼອກບໍ່ລ່ະ ຊິໃຫ້ລູກຂີ່ຫຍັງໄປສະເດັດແມ່
ໄປຫາປະສົບການລູກກໍຄວນຍ່າງໄປລະບໍ ເກີດມາເປັນຊາຍຊາຕີບໍ່ຄວນທໍ້ຖອຍໄດ໋
ຢູ່ໃນປ່າໃນດົງຈະໃຫ້ລູກໄປກິນເຂົ້າຢູ່ໃສລ່ະສະເດັດ
พอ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 โอ้บ่ต้องหาวิธีมาแก้ ให้ลูกไปเกียมเครื่องแล้วให้เสนาอามาตย์ไปส่งอยู่ประตูเมืองไป
จะยังไงไป
อืมนี่ล่ะเอาใจลูกโพดนะ
ໂອ້ຍອ້າຍ ເວລາເດີນທາງໃນປ່າໃນດົງ ເສືອຊ້າງຈະບໍ່ເອົາລູກຂອງພວກເຮົາໄປກິນຊ້ຳຫວາ
เอาฮักใจไว้น้องฮักใจไว้
ພວກເຮົາແຮງມີລູກແຕ່ຜູ້ດຽວນີ້ຊ້ຳໜາ
โอ้ย
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ ນ້ອງບໍ່ໃຫ້ລູກໄປຊ້ຳດອກ
แหน่อ้ายยังบอกว่าฮักใจไว้น้องอ้ายก็เช่นเดียวกันหั้นแล้วน้องเอ้ยหัวใจอ้ายนี่ดูดปกลงที่ดินพุ่นนั่นนี่นะบ่อยากห่างไกลลูกแต่เพื่ออนาคตของลูกพวกเขาก็ต้องยอมเด้ห้ามใจไว้เด้อน้องเด้อไปอ้ายจะพาไปเที่ยวชมสวนดอกไม้พุ่นไป
<laughs> สเด็จพ่อเสด็จแม่ มีแต่อยากให้เฮียน เฮียน เฮียน เฮียนหลายก็เมื่อย คันบ่เฮียนสะพัดย้านเป็นคนโง่ เป็นคนจ้า โอ้ย จะเฮ็ดแนวใดน้อบาดนี้ อืม นั่งลงนี่แหละ อืม
เจ้าบ่อยากไปเฮียน เจ้าไปเที่ยวลิ้นนำข่อยบ่
แม่นไผแม่นไผมาเว้าอยู่นี่
เจ้าสนใจเจ้าอยากไปลิ้นนำข่อยบ่
หึเจ้าปากได้บ่เท่ามา
ก็ได้ละบ่เพราะว่าข่อยเป็นม้าวิเศษ มีแต่คนบุญเท่านั้น จึงสามารถเข้าใจภาษาของข่อยได้
โอ้ยอดเลยยอดเลย
ข่อยมีความสามารถพาเจ้าไปลิ้นเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกบ่อนที่เจ้าต้องการได้
อืม เก่ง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 เออยอดเลยเท่ามามันนี่กลับ
มามามาโดดขึ้นหลังข่อย
เอาเอาเด้อกระโดดเอาอึ๊บนี่ไป
มาพี่มาพี่ พวกเจ้า พวกเฮามาลิ้นมักลี่กันเนาะ เห็นดีเห็นดี พวกเจ้าไปลี่ก่อนข่อยจะเป็น ซอกหาเด้อ
เจ้า คำสั้นพวกน้องจะมัดตาให้เด้อ มาปีนมาเอามัดมัดมัด
โอ้ยจิเป็นปีนข่อยแหงเนาะ
กันไว้ ไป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 รีซะนะ
ไปรีละบ่
ไปแล้ว
สนมเอ้ยสนม อยู่พี่ โอ้ รีอยู่พี่บ่ โอ้ยคือบ่เห็น สนมอยู่ซ้าย
น้องอยู่พี่
โอ้มันรีอยู่เก๋นี่บ่ โอ้ยคือบ่เห็น สนมเอ้ยสนมอยู่ซ้าย โอ้ยไปเบิ่งก่อน โอ้ยคือบ่เห็นไปรีทางไหนเนาะนี่เนาะ สนมเอ้ยสนมอยู่ซ้าย
พวกน้องอยู่พี่
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยตายแล้วปะนี่ ซอกแก่เลยเนาะเนาะทั้งสามคนผู้น่ะ ตายโอ้ยคือบ่เห็น สนมเอ้ยสนมอยู่ซ้าย
อยู่พี่ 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 อยู่พี่
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
อืม
เบิ้ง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  นี่จับเดือได้แล้ว
อุ้ย โอ
สนมเจ้าคือบุเหน่ง
้
ร่างกายของเจ้าคือมาใหญ่แท้
โอ้ มืองามขนาดเลย
สนม
สนมมาอยู่ใหม่นะนี่นา
มาอยู่ใหม่ฉันบอก
เออบ่เชื่อก็เปิดผ้าออกมาเบิ่งแม่
ว้ายจะเป็นไผ
ข้อยก็แม่นสนมคนใหม่ของเจ้าจังใดล่ะ
บ่แม่นดอก
โอ้ยบ่แม่นจังใดก็
เจ้าขี้ตัว
บ่ตัวก็ได้นะ
สนมของข่อยก็แม่นผู้หญิงซั่นตัว
โอ้ยสิท่าสนมหญิงสนมชายจังใดเอ้า บ่ตัวก็ได้เด้อข้อยจะบอกความจริงกับเจ้าแต่เจ้าต้องสัญญาว่าให้ข้อยเป็นสนมชายของเจ้าเด้อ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 ได้บ่
เออ
ฮ่าฮ่าดีใจขนาดเลย
บ่ได้บ่ได้
ห่วย เมื่อกี้เจ้าคือว่าได้
ได้ก็ได้ซั่นน่ะ
เออดีใจเด้ข้อยเป็นลูกชายพญาสุริวงศ์อยู่เมืองพาราณสีข้อยชื่อว่า KALAKET
แล้วเจ้ามานี่เฮ็ดหยัง
ข้อยก็มาซอกเรียนวิชาและหาประสบการณ์ซั่นตัว
ประสบการณ์อีหยัง ถ้าเจ้ามาเป็นสาวสนมข่อยล่ะ
ห่วยได้แล้วบ่และแน่นอนอีกได้เจ้าบ่เข้าใจดอกเพราะเจ้าเป็นผู้หญิง
ก็ได้อยู่ สำหรับข่อยแต่หากพ่อของข่อยเพิ่นจะบ่ยอมได้
โอ้ยบ่มีปัญหา และเจ้าบ่ต้องย้านข้อยมีแผนการแล้วล่ะ
แผนการแนวใด
นี่ฟังเด้อ ตอนกลางเว้นมาข้อยก็จะปลอมเป็นนางสนม
โอ้คักเนาะ
เออและตกมาตอนกลางคืนข้อยก็จะจะ
หาประสบการณ์แม่นบ่
เออแม่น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 ถูกต้องถูกต้อง ไปเถอะไปเถอะไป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 
เสี่ยวเสี่ยวอาหารมาแล้วเสี่ยวไปเสี่ยว
พวกตัวบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง จงหลีกทางให้เฮาไปเมืองกุสินารายณ์
หักคอเลยบักเสี่ยวคอเลยบักเสี่ยวมันโมโหนักเลงไม่ชูฉันบอก อ้าว
ฤทธิเดชลูกศรไฟ
โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วแล้วแล้วมันมาแล้วโอ้ยมันมาแล้วโอ้ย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  โอ้ยมันเจ็บคอกูแล้วโอ้ยไปเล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 ยบอกบอก
ฤทธิเดชดาบสีทันไซ ฤทธิเดชธนูลูกศรไฟ
ชีวิตของมันบ่ไหล เสีวังสู่เจ้ายัง อยู่บ้าน เจ้าผู้มีทุน อันสงสาร สงสารแท้แน่น้องบ่ ลักเรือไม่ตายน้ำเด้ เจ้า เจ้าผู้มีทุน อันที่ทอน รักเพิ่น ชีวิตของมันบ่ไหล สีวังสู่เจ้ายัง อยู่บ้าน เจ้าผู้มีทุน อันสงสาร。